ผยสเปคแรก OPPO Reno หก Z รองรับ ห้าจี ใช้ชิป Dimensity แปดร้อย ยู มีชาร์จไว สามสิบ วัตต์ คาดเปิดตัวเร็วๆนี้ เผยสเปคแรก OPPO Reno หก Z รองรับ ห้าจี ใช้ชิป Dimensity แปดร้อย ยู มีชาร์จไว สามสิบ วัตต์ คาดเปิดตัวเร็วๆนี้ ช่วงปลายเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา ทาง OPPO ได้มีการเปิดตัวสมาร์ทโฟน OPPO Reno หก Series ห้าจี ที่มีทั้งรุ่น OPPO Reno หก OPPO Reno หก Pro และ OPPO Reno หก Pro Plus ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ล่าสุดก็ได้มีข้อมูลของอีกหนึ่งรุ่นน้องใหม่ อย่าง OPPO Reno หก Z เผยออกมาเพิ่มเติมแล้วครับ โดยข้อมูลที่ว่านี้ระบุว่า OPPO Reno หก Z จะรองรับ ห้าจี ใช้ชิปประมวลผล Dimensity แปดร้อย ยู พร้อมเทคโนโลยีชาร์จเร็ว สามสิบ วัตต์ VOOC สี่จุดศูนย์ และมีหน้าจอแสดงผลที่มีค่า refresh rate ระดับ หกสิบ เฮิรตซ์ ส่วนสเปคอื่นของ Reno หก Z ยังไม่มีข้อมูลเผยออกมานะครับ ซึ่งคาดว่าจะคล้ายกับรุ่นก่อนหน้าอย่าง Reno ห้า Z คือมีหน้าจอแสดงผลแบบ Super AMOLED ขนาด หกจุดสี่สาม นิ้ว เป็นแบบ Punch Hole Display ให้กล้องหลัง สี่ ตัว ที่มีเลนส์หลักความละเอียด สี่สิบแปด ล้านพิกเซล พร้อมกล้องหน้าความละเอียด สิบหก ล้านพิกเซล ให้แรมมาที่ แปด กิก ส่วนรอมให้มาที่ หนึ่งร้อยสิบแปด กิก มีเซ็นเซอร์สแกนลายมือใต้หน้าจอ คาดว่าสมาร์ทโฟนรุ่น OPPO Reno หก Z จะเปิดตัวมาพร้อมกับ OPPO Reno หก Series รุ่น Global เร็วๆนี้ครับ ยังไงเราคงต้องรอดูกันต่อไปละครับ ถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติม ทาง IT FAST จะมาบอกกล่าวให้ทราบอีกทีครับ ตอนนี้ช่อง IT FAST สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT FAST เพียงแค่เดือนละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ ก่อนจบคลิปนี้ฝากกด subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ